ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนคือเก่าครับ
Quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchu.
คลิปนี้ผมก็สิมาตอบข้อสงสัยนะครับ มีเมนหนึ่งเพิ่นถามเข้ามาว่า ตั้งหางจังไดหางคือสูงแท้นะครับ คือตั้งหางได้สูงแท้เฮ็ดจังไดเพิ่นว่านะครับ ครับเดี๋ยวผมสิอธิบายฟังครับ เอาหางลงก่อนครับ นะครับ เดี๋ยวสิอธิบายฟัง ครับ แขนกลางนะครับ แขนกลางนะครับ ผมขันเขา น็อตยังอยู่บ่หลายเกลียวนะครับ ประมาณ2เกลียว คือกันครับ ข้างในคือกัน ขันเขาประมาณ2เกลียว ให้มันเหลือประมาณ2เกลียวนะครับ ไม่ซ้ำกัน ครับ หูสลัก หูสลักใส่หูในเนาะครับ หูในตลอดนะครับ ผมตั้งใส่หูในตลอด ข้างซ้ายก็หูในเนาะครับ ข้างขวา ข้างขวาก็หูในคือกันครับ สลัก ข้างขวานะครับ แขนข้างนะครับยังประมาณข้อมือหนึ่งเนาะ เขียวมันประมาณข้อมือหนึ่งนะครับ เอา ก้าวง่ายๆรถเนาะ แขนข้างนี่เขาจึง ปรับเอาเนาะครับ เวลาเขาไถเลิก บ่เลิกเนาะครับ ก่อนขี้ไถมันสิหอดกันบ่บ่หอดนะครับ ครับ แล้วก็ แขนตัวนี้ แขนตัวนี้มาน้ำศูนย์เลยเนาะครับนี่ผมมาท่านได้เห็นหยังอยู่เนาะใส่หูล่างเนาะครับ เอ้ยใส่หูกลางเนาะครับแขนตัวนี้ใส่หูกลาง สลักตัวนี้ใส่หูกลางนะครับ หูกลางหมดสองข้างครับ นี่คือใส่มาน้ำศูนย์นะครับ นี่นะครับสำคัญ แขนกลางนี่แหละ ขันเขาจำๆนะครับ ขนาดจำแล้ว มันก็ยังลงเลิกอยู่นะครับ ถ้ามันลงเลิกหลายเขาก็ ล็อกอยู่ control มือเอานะครับ ครับสปริงขัดถ่าย ดินใส่ผมเอาขึ้นสูงเกือบอยู่ครับ ให้มันขัดไปเลย ก่อนขี้ไถสีงามบ่งามสีเสมอบ่เสมอขึ้นอยู่กับสปริงนำนะครับ ถ้าขัดตาถ้า สปริงขัดถ่ายอ่อนหลายก็ ลงเลิกนะครับก่อนขี้ไถมันสิบ่เสมอกันนะ มันสิเป็นสั้นหับกันหับกันนะครับ แต่ว่าแบบนี้ก่อนขี้ไถมันสิเสมอไปเลยนะครับ นี่นะครับ ฮูในเบิดสองเลยนะครับ ผมเฮ็ด แต่ว่าให้พี่น้องทำความเข้าใจดีๆ นะครับ กับผานขี้เมานี่ คัดท้าย คือ ถ้าพี่น้อง คันคือในกรณีของผมนี่ ผมใส่ฮูในเบิดสองข้าง แล้วก็ตั้งผานขี้เมาเนาะครับ เวลาเราตั้งผานขี้เมาแล้ว มันได้กันแล้วนี่ เทื่อรุ่นเราใส่หาง เราก็ต้องใส่ฮูในคือเก่าเนาะครับ ถ้าเราไปใส่ฮูใหม่นี่คือผานขี้เมามันก็บ่ไปนำอีกเนาะ มันสิไปอีกลายหนึ่งเลยนะครับ ผานขี้เมา คือ แขนยกสองข้างนี่ ถ้าได้ใส่ฮูใดแล้ว ได้ตั้งผานขี้เมาใส่กันแล้วนี่ คือมันสิได้กันเลยเนาะครับ ให้พี่น้องทำความเข้าใจข้อนี้นำนะครับ คือผมใส่ฮูในเบิดสองข้าง ข้างซ้ายก็ฮูใน ข้างขวาก็ฮูในเนาะครับ แล้วบาดนี้ผมก็มาตั้งคัดท้ายเอา ตั้งผานขี้เมาเอา ใส่กัน ให้มันได้กันเนาะครับ แล้วบาดนี้มันสิได้กันเลยเนาะครับ แล้วเวลาเราถอดแล้วเราไปไถ เราสิมาใส่ เราก็ต้องใส่ฮูเก่าฮูเดิมเนาะครับ ผานขี้เมาจึงสิไปนำกันคือเก่า ถ้าเราไปใส่ฮูใหม่ เอาตัวนั้นใส่ฮูนอก เอาตัวนี้ใส่ฮูใน ผานขี้เมามันสิบ่ไปนำกันเนาะครับ มันสิขัดกัน มันก็สิไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันบ่เป็นตาเอานะครับ จั่งว่าพี่น้องหลายคนบ่เข้าใจนะครับ บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจ คือผานขี้เมานี่ กับฮูสลักนี่ ฮูแขนยกนี่ ต้องไปนำกันเนาะครับ ถ้าได้ใส่ฮูในสองข้างก็ต้องฮูในเลยเนาะครับ ผานขี้เมามันก็จึงสิไปนำกัน นี่นะครับ การตั้งหางของผม ยังคือยกสูงเพิ่นว่า เดี๋ยวผมสิยกให้เบิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวเพิ่นว่า สอนวิธีตั้งหางแหน่ หางคือยกได้สูงแท้เพิ่นว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ผมขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้เนาะครับ ก็หวังว่าพี่น้องสิเข้าใจเนาะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดบ่เข้าใจก็เม้นมาถามได้เนาะครับ ตอบทุกเม้นเนาะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปเนาะครับ ห่างหายไปคลิปล่าสุด 2 เดือนแล้ว เราก็สิได้มาถ่ายนี่แหละครับ ครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมนำนะครับ สวัสดีครับ